พาวโทเปียมันน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ อุ้ยมีหมาจิ้งจอกด้วย อุ้ยน่ารักอ่ะ อ้าทุกคนตัวนี้น่ารัก ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงหมานะ แต่ชอบดูของเล่นหมา มันน่าเล่นดีอ่ะ อุ้ยน่ารัก น่ารักทุกอย่างเลยทุกคน เอ้ย เอเลี่ยน น่ารักอ่ะ
ก็จะมีบีบได้ อ่าแบบนี้ก็คือ
โอ้ยไฟด้วย
ไฟเดี๋ยวนะต้องเอาออกมา
โอ้
เดี๋ยวมีมีกระดาษ อันนี้คือใส่ฟู้ดฟู้ดอาหารเข้าไปอ่า อ่า เลี้ยงที่หัว ไม่มี
น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอยากเป็นหมาทุกคน ดูดิมันน่ารัก อยากเป็นหมา อยากเป็นแมว อยากเป็นทุกอย่างที่ไม่ใช่คน นี่อันนี้เป็นสายจูงด้วยนะ ว้ามีชามอาหารด้วย อุ้ยหนักอยู่นะ แต่มันสีสวยมากเลยดูดิชอบอันนี้ชอบสีฟ้าอุ้ยเหลืองก็สวย อุ้ยมีที่นอนด้วยว้าว อุ้ยมีชามอาหาร เดี๋ยวเรามาดูของแมวบ้างมีของแมวไหมนะ อุ้ยน่ารักอ่ะ น้องแมว อุ้ย ส่วนใหญ่มีแต่ของหมา ไม่เป็นไร เราก็ดูได้ เอ้ย pickle แล้วก็มี peanut butter ด้วย เจ๋งว่ะ peanut butter อยู่อยู่ข้างในนี้ <laughs> อุ้ยชอบเสียงอ่ะ ไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้เลยอะ มีน้องแกะ อุ้ยน่ารัก มีปู จับปู จับปู จับปูดำ ขยำปูนา ไม่ใช่แล้ว จับปลาวาฬจับทำไมสงสารน้อง <laughs> ไดผมแต่ผมไม่ปลิว Crunchy Bottle ได้ยินไหมทุกคน มี อุ้ยมันแบบ อย่างเงี้ย เจ๋งอะ มีโค้กด้วย เจ๋ง ไอติม นี่มันของเล่นหมาหรือของเล่นคน เต็มไปหมดเลย มีของเล่นแมวไหม แต่สิ่งซื้อไปอเจ้าก็ไม่เล่นอยู่ดี อืม เอออยากได้ชามนี้ให้อเจ้าอ่ะ แต่อเจ้าก็ยิ่งกินยากอยู่ ถ้าให้มันก็จะยิ่งไม่กินเลยดิ <laughs> สำหรับสำหรับแมวที่กินหมาแมวที่กินช้าๆ เอ้ยไม่ใช่ที่กินเร็วแต่อเจ้าไม่ได้กินเร็วอยู่แล้วอเจ้ากินยากมากไม่อยากทำให้อเจ้ากินยากกว่าเดิม นี่ไงของแมว น่ารักอ่ะ ถ้าอเจ้าตอนเด็กๆอเจ้าชอบแน่เลยยี่สิบแปดบาทเอง อยากให้อเจ้าอ่ะแต่อเจ้ามันไม่เล่นน่ะดิทำไงได้ เอาไปเล่นเองได้ไหมอ่ะ มีซูชิด้วย
ค่ะพอเลสสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มีชั้นสองด้วยนะคะ
ค่ะ ว้าว น่ากินมากเลย ทุกคนเราอยากเป็นหมาแมวทำไมมันน่ากินอย่างนี้
ที่ห้องไหน
มีพวกขนมแมว แล้วนี่ไงฮิวส์อาหารแมวที่แมวพี่ไต้ฝุ่นกิน ลองซื้อไปให้อเจ้าดีไหม โอ้โห my god ถ้าซื้อแล้วมันไม่กินนะ อยากลองอ่ะ อยากลองก่อน adult หกหนึ่งถึงหกแต่อเจ้าเจ็ดแล้วอ่ะ แต่เราซื้อไปก็ได้นะไม่เป็นไร อยากลองให้อเจ้ากิน เดี๋ยวเราไปชั้นสองกันเลยทุกคน อุ้ยดูดีน่ารักมากเลย สีหวานมากเลยดูนี่สิ เหมือนเป็นบันไดให้สัตว์เลี้ยงขึ้นไปได้ด้วย เดี๋ยวขึ้นไปต่อกัน โอ้โหมันน่ารักมากเลย ว้าวโอ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ มันแบบ มัน มันใหญ่อะมันกว้างดีอะนุ่มด้วย เจ๋ง โอ้ยน่ารักโอ้ยทุกคนมันนุ่มมาก Oh my god นุ่มแบบอยากเอาตัวลงไปอ่ะ เต็มไปหมดเลย มีรองเท้าให้หมาแมวด้วย มันน่ารักมากเลย โอ้ น่ารัก ดูสิ อยากเป็นแมวเฮ้ยทำไมมันนุ่มอย่างเงี้ย มันนุ่มแบบ เหมือนซูชิเลย Oh my god Oh my god มีโมนาลิซาด้วย โหพันหกเก้าสิบ my god ที่ฝนเล็บแมวแบบโมนาลิซา เอาให้อเจ้า ตลกอะ เอาเจ้าคงแบบซื้อมาทำไม <laughs> เต็มไปหมดเลย โอ้อันนี้ใหญ่มากเลยทุกคน แต่เอาเจ้าไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ ว้าว เต็มไปหมดเลย มีแชมพูให้ดมด้วยนะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นเหมือนแบบที่ให้ตรวจแบบ แบบห้องตรวจแล้วก็มีที่ชั่งน้ำหนักด้วย อันนี้เขายังสร้างไม่เสร็จเลย เดี๋ยวจบแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวไปคลิปต่อไป คลิปต่อไปแล้วจะไปที่ไหนกันนะ แต่บอกเลยต้องเซอร์ไพรส์แน่นอน บ๊ายบาย